สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ฝ่ายหนุนรัสเซียและก็ฝ่ายหนุนยูเครนนั้นต่างฝ่ายนำมาแชร์กันบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ที่เชื่อกันว่าเป็นนาทีที่เครื่องบินรบ Su-57 ของรัสเซียได้ปล่อยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศใส่โดรนรบ S-70 โอคอนิก B นะครับหรือนักล่าขณะบินอยู่เหนือเมืองคอนสเตียนตินิฟกาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยูเครนนั้นยังควบคุมเอาไว้ได้ในแคว้นโดเนตสซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนเศษซากโดรนนั้นร่วงใส่บ้านเรือนเสียหายหลายหลังแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว รัสเซียนั้นยังไม่ออกมาแสดงความเห็นหรือว่ายืนยันและไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เครื่องบินรบรัสเซียนั้นยิงโดรนพวกเดียวกันหรืออะไรทำให้โดรนสุดล้ำที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบต้องยิงตกบล็อกเกอร์สายทหารในรัสเซียคาดว่า S-70 โอคอนิก B นั้นอาจเกิดขัดข้องหรือว่าสูญเสียการควบคุมระหว่างการบินทดสอบและถูกยิงตกเพราะเกรงว่าเทคโนโลยีอาจตกอยู่ในมือฝ่ายตรงกันข้ามสำหรับ S-70 โอคอนิก B ถูกออกแบบมาเป็นโดรนคู่หูบินเคียงข้างเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 อย่าง Su-57 หรือว่าปฏิบัติการแบบอิสระก็ได้โดยควบคุมจากภาคพื้นดินให้ทำการบินสอดแนมหรือว่าโจมตีอย่างแม่นยำน้ำหนักของโดรนรุ่นนี้มีขนาดถึง 20 ตันยาว 14 เมตรความยาวระหว่างปลายปีกสองข้างเกือบ 20 เมตรบรรทุกอาวุธได้หนักถึง 2.8 ตันทำให้โดรนรุ่นนี้อาจเป็นโดรนขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแต่ก็ติดตั้งเทคโนโลยีล่องหนหลายอย่างด้วยกันครับถึงกระนั้นเป็นรุ่นที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบต้นแบบโดรนลำแรกแล้วเสร็จในปี 2561 ส่วนอีก 2 ลำคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้นะครับบางกระแสข่าวบอกว่ารัสเซียเริ่มทดลองโดรนรุ่นใหม่เมื่อปี 2566 และคาดว่าจะผลิตออกจำนวนมากในปีนี้รัสเซียเคยอวดโฉมโดรน S-70 Iconic B เป็นตัวอย่างหนึ่งในการนำเทคโนโลยีล้ำสมัยเสริมจุดแข็งทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพอวกาศในสมรภูมิที่ศตวรรษ 21 นะครับแต่หากว่าคลิปนี้ได้รับการยืนยันก็จะถือว่านี่เป็นความสูญเสียทางทหารอย่างมากนะครับก็คงจะต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีคำอธิบายของตัวเองนะครับฝั่งผู้สนับสนุนยูเครนก็บอกว่าเป็นการทำลายจากฝั่งของยูเครนในขณะที่ฝั่งของรัสเซียนั้นก็บอกว่าเป็นการทำลายจากเครื่องบินรบ Su-57 นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ